เออพอแล้วไม่ต้องลงลึก
เออ
นี่เป็นสเต็ปของหมุนหมุนหมุน พอ พอใช่ป่ะหมุนหมุน
อ้าวเอาลง นั่นแหละ อ้าวอ้าวรดน้ำใส่ปุ๋ย อ้าวเข้าท่าเว้ย อ่ะเด็กในเมืองดำนา น่ะ เอออ่าน่า โอ้ยจะรู้เก่งเว้ย นั่นเอาน้ำวิทย์ใส่พร้อม นั่นไม่ต้องหมุนไม่ต้องหมุน เออ นั่นแหละเบ้ยเขาที่งามละบาดนี่ มันต้นอารมณ์ลึดเป็นต้นอารมณ์ลึด อารมณ์นิดเดียวพอ
มันก็ไม่รู้ว่ะ
<laughs> เออ น่าน่าน่า ดำเสร็จแล้วก็ต้องรดน้ำด้วยนะครับ นี่สูตรเด็กในเมืองอ้าวหมุนอ้าวอ้าวนั่นแหละโอ้สุดยอดเลยนั่น
อ้าวพี่ตามมานี่
เอาน้ำสิ <laughs> ไหนเอาหน้าดูหน่อยดิ หน้าคนดำเป็นยังไง โอ้ รูปหล่อเลยจารูนี่ นั่น เออ